สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้เป็นการเย็บผ้านะคะ เป็นการเย็บริมขอบผ้า ตอนที่ 3/4 นะคะ เรามีไปทั้งหมด 2 ตอนแล้วนะคะ อันนี้เป็นตอนที่ 3 มีทั้งหมด 4 แบบเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นแบบที่9ถึง 12 ค่ะ สำหรับใครเข้ามาชมใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่องเรามีการเย็บผ้าด้วยมือ มีการปักผ้าด้วยมือ การทำอาหารอาหรับอียิปต์นะคะ ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่องเรามีคลิปใหม่ๆตลอดเวลานะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งหมด 4 แบบนะคะ อย่าลืมกดติดตามชมตอนที่ 4 นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ